เพื่อนๆคนไหนที่กำลังฝึกพูดภาษาจีนนะครับ และเวลาคุยกับคนจีนทำยังไงให้แปลออกมาได้ค่อนข้างเป๊ะนะครับ ลองวิธีนี้ดูอาจจะช่วยได้นะครับสำหรับคนไหนที่เพิ่มฝึกและอยากจะพูดเป็นลองฝึกใช้วิธีนี้ดู พวกเราไปดูกันครับ คนไหนที่ฝึกพูดภาษาจีนนะครับครูอยากแนะนำนะครับ วิธีนี้อาจจะช่วยแก้ปัญหาให้กับพวกเราได้ เริ่มจากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ คนไหนอยากจะพูดภาษาจีนอะไรให้เขียนเป็นประโยคภาษาไทยแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ยกตัวอย่างคำว่าบ้านเธออยู่ที่ไหนนะครับ เราเลยเอามาจากคำว่าบ้านเธอมาก่อนนะครับ แล้วก็แปลคาราโอเกะข้างล่างนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนภาษาจีน เอาแบบง่ายๆแบบนี้ก่อน เสียงอาจจะไม่เป๊ะนะครับ แต่ว่าใกล้เคียงได้นะครับ แต่ถ้าให้ชัวร์ต้องใช้พิงอินนะครับ บ้านเธอเราต้องเอาประธานเธอมาก่อน หนีเธอ หนีบ้านเชีย ให้จำง่ายๆว่าให้เอาตัวเธอมาก่อน เธอเป็นคนสร้างบ้านต้องเอาประธานเธอมาก่อน หนีบ้านเจียอยู่ที่ไหน แปลตรงตัวครับ在哪里คำว่าอยู่ภาษาจีนใช้คำว่า在นะ z i 在นะฮะ ถ้าใกล้เคียงคือจอจาน แต่ว่าเสียงยังไม่เป๊ะนะฮะ在哪里แปลว่าที่ไหน哪里แปลว่าที่ไหนนะครับ แล้วก็มาแปลตรงตัว你家บ้านเธอเอาเธอมาก่อน你บ้าน家อยู่ที่ไหน在哪里นะครับ นึกถึงเพลงเติ้งลี่จวิน在哪里อยู่ที่ไหน在哪里อยู่ที่ไหน ย้ำนะครับ ไม่ใช่โซโซนะ ออกเสียงใกล้เคียงคือจอจาน แต่ก็ไม่ใช่สักทีเดียวนะ เอาว่า在在哪里อยู่ที่ไหนนั่นเองนะครับ ลองฝึกแต่งประโยคแบบนี้บ่อยๆ จะทำให้เราเริ่มเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับ ลองฝึกเรียนพิงอินไปด้วย จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับสำหรับเคล็ดลับง่ายๆแบบนี้ลองไปฝึกแต่งบ่อยๆ ทุกๆวันจะเริ่มเก่งขึ้นนะครับ ขอบคุณนะครับ